오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까?
เคยไปเรียนที่ที่อื่นแต่ว่าเขาจะสอนทฤษฎีมันมันไม่ได้ลงมือทำอันนี้ก็คือเราได้ลงมือทำจริงๆก็คือรุ่นพี่ก็คือให้คำแนะนำดีมากขอบคุณค่ะ
반 강남스타일. 강남스타일.
ตั้งแต่แรกก็คือออฟถ่ายรูปไม่เป็นเลย ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลยพอมาเรียนเอ่อฟังก์ชันกับอาจารย์อาจารย์จะใจดีมากใจเย็นมาก เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ staff โค้ชทั้งหลายเนี่ยน่ารักมาก
Sexy lady. 옵, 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 옵.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณพี่ๆรุ่นพี่แล้วก็สตาฟทุกคนที่ให้ความรู้ ก็เรียนที่นี่ก็อบอุ่นมากค่ะ
한 여자 그런 감각적인 여자.
ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ให้ความรู้ต่างๆมากมาย เพราะว่าเคยไปเรียนที่อื่นมาก็ไม่เหมือนที่นี่ค่ะ เรียนที่อื่นจบแล้วก็คือจบเลย เรียนที่นี่คือเราได้ปฏิบัติเยอะแล้ว เราก็ยังมีพวกพี่ๆเหมือนเป็นครอบครัวด้วยกัน
선어해. 아름다워 사랑스러워 그래
ทำให้ผมได้ทราบถึงรายละเอียดต่างๆ เยอะ การชิปสี จุดลดแสง การถ่าย high key low key
그래 바로 너. 지금부터
คอมเมนต์ของอาจารย์เนี่ยก็เป็นคอมเมนต์ที่มันเอาไปปรับปรุงแล้วก็พอมันทำได้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกภูมิใจ
오빤 강남스타일. 강남스타일.
ขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็โค้ชพวกพี่ๆทุกคนนะที่บางทีแบบเทคนิคอะไรที่เราไม่เคยรู้เรียนรู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยบางทีจุดเล็กๆอย่างเช่นการวัดแสงเนี่ยบางทีเราก็ก้าวข้ามไปหรือว่าอะไรเงี้ยอาจารย์ก็กับพวกโค้ชพวกรุ่นพี่เนี่ยก็ได้มาแนะนำ
Sexy lady. 뛰는 놈 그 위에 나는 놈.
Baby, baby,
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศศิวิมลสินธุพันเดชานะคะ ชื่อเล่นก็เอค่ะ ค่ะ วันนี้ก็คือเอมาเป็นนางแบบให้กับ Vista Image นะคะ แล้วก็เออวันนี้ก็สนุกมากค่ะ แต่ก็รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าแอคท่าเยอะไปหน่อยนะคะ พี่ๆก็น่ารักมากเลยค่ะก็
Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.